วันนี้ผมมีรองเท้ามา สองคู่ครับ เป็น Hoka ที่เป็นหุ้มข้อ ทั้งสองคู่ แต่ทั้งสองคู่นี้ครับมันมี สิ่งที่ต่างกันก็คือ คู่นี้ Challenger Mid จะเป็นรองเท้าคล้ายๆรองเท้าวิ่งเทรลครับ จะเบา มีน้ำหนักเบาแล้วก็พื้นนิ่มแต่ไม่แข็งมาก กับ รุ่นทอมั้งครับผม จำไม่ได้ จะมีน้ำหนักกว่าแล้วก็พื้น ค่อนข้างจะ แข็งกว่านะครับ เป็นพื้นวิบรัม ทั้งสองคู่นี้ การใช้งานใกล้เคียงกันครับ แต่ว่า ตัวทอเนี่ยครับมันจะ เซฟ ทางด้านของหัวรองเท้า แล้วก็พื้น จะเกาะ ดีกว่าของตัว Challenger ครับ เพราะว่าจากที่เคยไปเดินในพื้นหินลื่นนะครับ ตัว Challenger เนี่ย มันจะลื่นเมื่อสัมผัสกับน้ำ หรือพื้นที่เป็นอย่างเช่นพื้นหินนะครับ ลื่นมาก แล้วก็ ตัวของดอกเนี่ย ลึกจริงครับ แต่ว่า ถ้าไปอยู่ใน ขี้เลนหรือว่า เป็นพื้น ดินแบบเปียกๆครับ เอาไม่อยู่ครับ สไลด์คู่แน่นอน ส่วนตัวทอครับ ต่างกันแบบเห็นได้ชัดครับ โดนหิน ที่เป็นน้ำเวลาขึ้นไปเหยียบ จะเกาะได้ดีกว่า ส่วนเรื่องของโคลน จะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับ แค่นิดเดียว แต่ก็ลื่นเหมือนกันครับ ในเรื่องของความ หนา ของพื้น แทบจะไม่ต่างกันนะครับ แต่เวลาเหยียบหิน ตัวทอจะรู้สึก ที่พื้นได้น้อยกว่าตัว Challenger ครับ เวลาเหยียบหินนี่เราจะสัมผัสได้ถึงหินเลยครับ ในเรื่องของการ กันน้ำ คนละยี่ห้อกันนะครับ Challenger จะเป็น Gore-Tex ตัวทอจะเป็น Even นะครับ ถามว่ามัน ต่างกันไหม ก็แทบไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่า ความเห็นส่วนตัวของผมคือตัว Challenger เนี่ย จะใส่แล้วรู้สึกระบายอากาศดีกว่า ตัวทอนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ใส่ใส่คู่นี้รู้สึกสบายกว่า ใส่ทอก็สบายเหมือนกันครับ แต่ว่า มันรู้สึกจะร้อนง่ายไปหน่อย ในเรื่องของเชือกครับ ที่ใส่ง่ายกว่าคือตัวทอนะครับ ใส่ง่าย เพราะเป็นเชือกลักษณะคล้ายๆเชือกกลม แต่ Challenger ให้เชือกแบนมา เวลาถ้าเรารีบใส่ครับ มันต้องคอยเล็งให้เข้าตัวเนี้ยครับ ซึ่ง ถ้าเรารีบเนี่ยมันทำเวลา ได้ช้าแล้วก็อย่างร้อย ข้างนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับ พอเราจะไปใส่ข้างตอนเล็ง ถ้าเชือกไม่ตึงเนี่ย มันจะหลุดออกทำให้เสียเวลา ถ้า จะถามว่าในการเอาไปเดินวิ่งเทรล แบบเบาๆไม่ได้หนักอะไรมาก ผมว่าตัว Challenger ก็พอแล้วครับ ดูคล่องกว่า แต่ถ้าเดินพื้นที่ขรุขระมีหิน อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ ตัวทอครับ ถึกกว่าทนกว่า พื้น แข็งแรงกว่า หนักกว่า แล้วในการสัมผัสเหยียบกับหิน รู้สึกได้น้อยกว่าครับ ด้านตัวรองเท้า ผมว่ามันป้องกันได้ดีกว่าตัว Challenger ทั้งด้าน ส้น หัวรองเท้า แต่ ตรงบริเวณนี้จะทำความสะอาดได้ยาก ถ้าเกิดเป็นขี้โคลนหรือขี้เลนนะครับ เราต้องรื้อเชือกออกมาทำ Challenger ก็เหมือนกัน พวกขี้โคลนขี้เลนส่วนใหญ่จะเกาะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ แต่ว่า ในส่วนของบริเวณตรงนี้ จะง่าย ต่อการทำความสะอาด แต่เมื่อ โดนหิน หรืออะไรที่มันหนักใส่เนี่ยมันไม่ป้องกันครับ ซึ่งมันรู้สึกได้ว่า มันเจ็บที่นิ้วเท้า แต่กับตัวทอครับ กดได้เหมือนกันแต่มียาง สำหรับกันนะครับ มันก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่ง โอเค ก็ ยังไงก็ ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะว่า รองเท้า สองรุ่นนี้เห็นขายมือสองกันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อจะสนใจ คลิปผมอาจจะมีประโยชน์ในการไปเปรียบเทียบว่ารุ่นไหนดีกว่ากันนะครับ ถ้า เดินป่าเยอะๆ พื้นที่ค่อนข้างเดินลำบาก แบกของหนักแต่ไม่ถึงกับเป็นรองเท้าพวก backpacker นะครับ ตัวทอครับ คุ้มจบ ใส่ได้หลายงาน ถ้าวิ่ง trail ด้วย แบกของนิดหน่อยไม่หนักมาก เดินชิวๆสบายๆ ไม่ต้องเน้นการป้องกัน Challenger ครับ เหมาะสมคุ้มค่า น้ำหนักเบา กันน้ำได้ ใส่ในเมืองก็ดี สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะมีอะไรมารีวิวอีกจากการใช้งานจริงเดี๋ยวผมจะเอามา รีวิวให้ดูนะครับ